กรมการค้าภายในเชื่อมโยงตลาดให้เกษตรกรผู้ปลูกมะเขือเทศและพริกหวานจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กองส่งเสริมและบริหารระบบตลาด กรมการค้าภายใน ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ จัดประชุมเชื่อมโยงเจรจาซื้อขายมะเขือเทศและพริกหวาน ระหว่างเกษตรกรผู้ปลูกมะเขือเทศและพริกหวาน จังหวัดเชียงใหม่ ผู้รวบรวมกับผู้ค้าส่งตลาดไทย โดยใช้สัญญาข้อตกลงมาตรฐานของกรมการค้าภายในจำนวน สาม สัญญา ปริมาณรวม หกแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลกรัม มูลค่ารวม สิบล้านหกหมื่นห้าพัน บาท โดยแบ่งออกเป็นมะเขือเทศ สอง สัญญา ปริมาณ หกแสนห้าหมื่นสี่พัน กิโลกรัม มูลค่า เก้าล้านเก้าหมื่น บาท และพริกหวาน หนึ่ง สัญญา ปริมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลกรัม มูลค่า เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ณ ห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมประชุมและเป็นสักขีพยาน ธนรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน